สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาทำอาหารง่ายๆกับครัวแม่ผึ้ง เมนูผัดผักรวมมิตรกุ้งแบบง่ายๆ พร้อมเคล็ดลับผักเขียวสดกุ้งเด้งๆเลยค่ะ สูตรและส่วนผสมง่ายๆตามนี้เลยค่ะ แม่ผึ้งจะใส่น้ำมันลงไปประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะคะแล้วก็ตามด้วยกระเทียมสับค่ะ ผัดให้หอมฟุ้งไปเลยค่ะ ต่อมาก็ให้ใส่กุ้งลงไปนะคะ วันนี้แม่ผึ้งจะใช้กุ้งประมาณ 5-6 ตัว แม่ผึ้งจะชอบทำผัดผักใส่กุ้งนะคะ เพราะว่ากุ้งเนี่ยเขาจะมีความหวานหอมอร่อยอยู่ในตัว ไม่ต้องใส่ผงปรุงรสใดๆเลยค่ะ เมื่อกุ้งสุกนะคะ เขาก็จะเริ่มเปลี่ยนเป็นสีส้มแบบนี้ รวมกับกระเทียมแล้วกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ แม่ผึ้งก็จะใส่ผักรวมลงไปเลยค่ะ เพื่อนๆสามารถปรับใช้ผักอื่นๆได้ตามความชอบเลยนะคะ เติมในส่วนของซอสปรุงรสลงไปเลยค่ะ อันนี้แม่ผึ้งก็ได้ตัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว ผัดผักเราสามารถเติมน้ำลงไปได้เล็กน้อยค่ะ ประมาณ 1-2 ช้อนโต๊ะ จะทำให้ผัดผักมีน้ำขลุกขลิกทานอร่อยเลยจ้ะ เคล็ดลับทำให้ผักเขียวสดน่าทานนะคะ ให้ปิดฝาโดยทันทีเลยค่ะ ปิดไว้ประมาณ 2 นาที นี่จ้าเมื่อเปิดขึ้นมานะคะ ผักของเราสีเขียวสดน่าทานเลย กุ้งกระเด้งเด้งค่ะ ผัดต่ออีกสักครู่หนึ่งนะคะ ประมาณ 2-3 นาที ผักของเราก็จะกรอบสีสวยน่าทานแบบนี้ จัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ อาจจะเป็นเพียงแค่เมนูผัดผักง่ายๆ แต่ถ้าเรารู้เคล็ดลับก็จะทำให้ผัดผักของเราค่ะ น่าทานแล้วก็อร่อยมากยิ่งขึ้น ส่วนนี้แม่ผึ้งชอบมากๆเลยค่ะ ซอสจากผัดผัก หอมหวานฉ่ำเด้งมากๆเลย ถ้าเพื่อนๆชอบทำอาหารง่ายๆนะคะ พร้อมกับสาระดีๆอีกมากมาย มากดติดตามครัวแม่ผึ้งเลยค่ะ แล้วมาทำเมนูอร่อยๆด้วยกันทุกๆวันเลยจ้า